ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมสิงโตนะครับผม
ผมคริสนะครับ พวกเราทั้งสองคนนะครับ เป็นทูต Special Olympic ไทยสาขาศิลปินนะครับ
จากโครงการประกวดการร้องเพลงขอเป็นคนหนึ่งเวอร์ชั่น Krist Singto และก็น้องเอด้านะครับผม
มีเพื่อนๆนะครับส่งคลิปเข้าประกวดกันมากมายเลยนะครับ เก่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับจะเป็นวันที่เราจะประกาศผลการแข่งขันแล้วครับ
โดยการแข่งขันนะครับแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับผม นั่นก็คือ หนึ่ง การแข่งขันประกวดร้องเพลง cover ขอเป็นคนหนึ่งครับ
และสองครับคือการแข่งขันประกวดคำพูดที่กล่าวถึงคนที่พิการทางสติปัญญานะครับ ไปดูผลการตัดสินกันครับ
อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
I'm just hanging in the background waiting for you to come around. Wanna be the one that you turn to that you feel down.
I just wanna be by your side. Get in my car and for a little ride.
I do whatever it may take, even if it means that there are some rules that gotta break. I'm going to be there for you, make no mistake. Gonna hold you in my arms and never turn away.
อยากดูแล ไม่ยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียง เมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้ วันใด ถูกสิ่งใดทำใจ ร้อนรน หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป
แม้จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป
แม้ จะเป็นคนสุดท้าย
ที่เธอจะมอง แม้ จะเป็นคนสุดท้าย
ที่เธอจะมอง
คนพิเศษไม่ใช่จุดบกพร่องของสังคม แต่พวกเขาคือส่วนเติมเต็มที่จะทำให้สังคมของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่วิคิดว่าเราเหมือนกัน นั่นก็คือความต้องการโอกาสนะคะ เพราะว่าโอกาสมันจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะสามารถให้ไปถึงจุดมุ่งหมายของเราได้อย่างเต็มที่นะคะ
ผู้พิการทางสติปัญญาทุกๆคนนะคะ พวกเขาล้วนมีความฝันกับพวกเราทุกๆคนเลยค่ะ พวกเขาล้วนไม่ได้แตกต่างจากพวกเราเลยนะคะ ก็ พวกเรานะคะล้วนเท่าเทียมกันค่ะ
พวกเขาไม่ได้ต้องการความสงสาร พวกเขาต้องการเพียงโอกาส และพื้นที่ในการแสดงความสามารถ
โอ้โห ประทับใจมากเลยนะครับ ทุกๆคนนะครับ มีความสามารถกันมากๆเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผมต้องขอใช้โอกาสนี้นะครับในการขอบคุณนะครับเพื่อนๆ และก็ทุกๆคนนะครับที่ร่วมบริจาคให้แก่
ครับผม
Special Olympics ไทยนะครับทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม
ใช่ครับ ครับผมในช่วงที่สถานการณ์มีความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ การสนับสนุนของท่านนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ จะมีส่วนช่วยผู้พิการทางสติปัญญานะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดของสังคมนะครับ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
พวกเราสองคนขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
I'm just hanging in the background, wait for you to come around. I wanna be the one that you turn to when you feel down.
I just wanna be by your side. Get in the car and go for a ride.